ครับวันนี้นะครับผมนะครับได้ได้พา เกษตรกรมาดูสวนยางพาราอยู่ที่บ้านโคกซาด อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมเป็นท่านเป็นสมาชิกอบต.พะไทริน นะครับ ชื่อพี่วิเชียรสมร่างนะครับก็ ปลูกยางเช่นกัน ฝั่งขวานี้พี่มนตรีนะครับก็เป็นสมาชิกอบต.พะไทริน ก็ปลูกยางเช่นกันส่วน ครั้งนี้ก็เป็นเจ้าของสวนแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทางพี่วิเชียรได้เล่าถึงที่ไปที่มาของการปลูกยางของหมู่บ้านนี้ก่อนเชิญครับ แนะนำตัวเองครับ
ครับผมผมวิเชียรสมร่างครับ เกษตรกรบ้านโคกซาดหมู่ที่หนึ่งตำบลผไทดินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผมได้รับการแนะนำจาก สกย บุรีรัมย์หรือคือสำนักงาน สงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดบุรีรัมย์ให้ปลูกยางเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า ก็มีสมาชิก ร่วมรุ่นแรก สิบ สิบสี่รายนะครับ มีพื้นที่ปลูกรวมกันก็ประมาณสองร้อย ไร่นะครับ ในสิบสี่รายเนี่ย เป็นรุ่นแรกครับเป็นสมาชิกรุ่นแรกที่ทางสกยส่งเสริมแนะนำครั้งแรกในพื้นที่บ้านโคกซาดนี้ และเป็นพื้นที่ครั้งแรกของที่เดียวของอำเภอลำปลายมาศก็ว่าได้นะครับคือบ้านโคกซาดของเรา โดยปลูกครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหมือนเหมือนที่ว่านะครับ
ครับ
ปลูกมา ประมาณ เจ็ดปี ก็เริ่มเปิดหน้า กรีดยางกัน คือเริ่มปีกรีดเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้ง สิบสี่ ราย สิบสี่ สวน นะครับ พอ หลังจากนั้นก็มีเกษตรกรหลังจากพวกผม ได้รับผลผลิตแล้วก็มีเกษตรกรเริ่มมีการ ปลูกเพิ่มขึ้น
ครับ
โดยในปลูกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่มี สิบสี่ สิบสาม ราย
อืม
ก็เพิ่มอีกประมาณร้อยกว่าไร่อีก นะครับ ตอนนี้ก็มีปลูกมีเปิดกรีดแล้วกับปี คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
รวมกันก็ประมาณ สามร้อย ไร่
ครับ
นะครับ ตอนนี้ตอนตอนนี้ที่ที่ที่ให้ผลผลิตแล้ว
ครับ
และหลังจากนั้นก็มี เกษตรกร ในพื้นที่ รวมทั้ง หมู่บ้านที่ในละแวกอำเภอละไมมาศเนี่ย
ครับ ครับ
พอได้ข่าวว่าหมู่บ้านโคกซาด ได้รับผลผลิตจากการทำสวนยางก็มีการปลูกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยในพื้นที่ในอำเภอละไมมาศใน ตำบลผาไทรินเนี่ยผมว่าน่าจะถึงหกร้อยไร่นะครับตอนนี้
อืม
นะครับ
ถึงวันนี้ใช่ไหม
ถ้าทำครับผม หกร้อยไร่
แล้วเรื่องเรื่องรายได้แล้วกับผลผลิตเป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะครับถ้าถ้าพูดถึงรายได้ต่อวันต่อครั้งนะครับ เฉลี่ยแล้วผมว่าหนึ่งไร่ ได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันต่อครั้ง
ครับ
คือวันละวัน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 ที่เรากรีดเนี่ยเราจะคิดได้เลยว่าหนึ่งไร่เนี่ยจะได้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโดยเฉลี่ยถ้าราคานี้นะครับ
อืม โดยเฉลี่ย ครับ ครับ
ถ้าอยู่ที่ราคาสี่สิบแปดถึงห้าสิบบาทเนี่ย
อืม
นี่นี่ผมตัวนี้ผมทำ ทำเป็นยางก้อนขายนะครับไม่ได้ทำแผ่นถ้าทำทำแผ่นเนี่ยราคามันจะเป็น
อืม ยำกล้วย ครับครับ
เท่าตัว
ครับผม
ถึงหนึ่งร้อยทุกวันนี้ราคา ราคายางเอ่อยางแผ่นดิบเนี่ยประมาณร้อยห้าถึงร้อยสิบบาท
อืมอืม
นะครับ ถ้าถ้าทำแผ่นนะครับแต่ก่อนผมก็เคยทำ
ครับ
พอดีมันไม่ทันใช้ <laughs> คือทำทำยางก้อนนี่มันจะสะดวกเสียเวลานะครับ
อืม
เราไม่ต้องเสียเวลาต้อง เอ่อทำหลายขั้นตอนนะทำแผ่นหลายขั้นตอน
อ่าอ่า
เอ่อถ้าทำก้อนเนี่ยโอเค
ครับ
ทำวันนี้
เพราะว่าบ้าน บ้านเฮาเป็นเงินรายวัน
ตอนเย็นเราก็แกะขายได้
อืมอืม
นะครับ สำหรับเงินด่วน
อืม
นะครับ
อ่าต่อไปแล้วพี่พี่มนตรีอ่ากำลังจะได้กรีดปีหน้าอ่า
ครับผม
ครับครับ
ปลูกกี่ไร่
ครั้งแรกผมก็ปลูก ประมาณ เดี๋ยวนี้ผมได้สิบกว่าไร่
อืม
แต่เห็นเขาปลูกครั้งแรกครั้งที่เขา
อืม
รุ่นรุ่นแรกเลยนะ
รุนแรง
ก็ดูเขาอยู่ครับ คิดคิดว่ามันจะมียางเลยเหรอ
ฮะ
อืม
ก็ไม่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 ได้ปลูกเขา
ครับ
อืม
หัวเราะเขาด้วยไปทำไป
เขาว่าเขาว่าพวกผมเป็นบ้า
คิดว่าไอ้พวกนี้บ้าหรือไงปลูกยางอย่างนี้เขาว่า
เออ
แต่ทีนี้พอเห็นเขาปลูกที่นี่
อืม
ได้ผลผลิตดี
อืม
เขาเกษตรบ้านเรานี่ก็ตื่นตัวกันแล้ว
อืม
พากันปลูกเห็นเขาแล้วมีรายได้
อืม
ครับรายได้เขาก็ดี
ครับ
แล้ว
ก็ของพี่นี่กรีดปีหน้าเนาะ
ปีหน้าเขาจะเกิดปี
ปีหน้ากรีดโอเค
ปลูกได้ประมาณหกปีแล้ว
อืม
ครับ
น่าจะ
เอาเรื่องเรื่องเรื่องรายได้ก่อน พี่พูดเลยว่า ปีหนึ่งเนี่ยกับการลงทุน สวนยาง กับเทียบกับการทำเกษตร
อย่างอื่น
ด้านอื่นอย่างอื่น
เพราะว่า
อ่า
ณวินาทีวินาทีนี้นะครับ
อืม
ไม่มีสินค้าตัวไหนไม่มีเอ่อ เอ่อพืชตัวไหนที่จะมาแซงหน้าหรือว่า
อืม
ล้ำหน้า
อืม
ยางพาราเราได้
ไม่มี
ไม่มีนะครับในพื้นที่นี้
ครับ โอเค
เพราะว่า ลองคำนวณดูแล้วนี่สิบสองไร่นี่นะครับของผมเนี่ยสิบสองไร่เนี่ยสิ้นปีมาเนี่ย
อืม อืม
ดูยอดรายได้ประมาณสองแสน
อืมหลักหกขึ้น
หลักหกครับ
<laughs>
หกหก
ในในเทียบกับพื้นที่ขนาดเนี้ย
เลขหกหลักแน่นอน
กับการทำพืชอย่างอื่น
ไร่ต่อไร่เนี่ยผมว่าสู้สู้ยางไม่ได้ครับไร่ต่อไร่ไม่ว่าจะเป็น
อ่า ครับครับ
อะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
รวมทั้งข้าว
ครับผมครับผม อ่าต่อไปเดี๋ยวคุยกับเจ้าของสวนแปลงนี้นะครับอ่าให้ข้อมูลนิดนึงว่าปลูกมากี่ปีแล้วมีกี่ไร่
ก็ผมก็ปลูกมาสิบห้าปี
อืม
ไอ้ปลูกมา ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่
สี่สิบ
สี่
รุ่น
อืม
สิบใช่ไหม
นี้สี่สิบ
สี่สิบ
อ่าหลังจากนั้นก็บำรุงใส่ปุ๋ยพรวนดิน
อืม
ขยัน เอารุ่นทำรุ่นทำอะไรที่ต้นไหนที่มันไม่มันไม่
สามปีแรกนี่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ
สมบูรณ์ก็เราพยายาม
อืม
ขยันหมั่นเพียรเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่
อืม
แล้วทีนี้มันก็เติบโต
ปุ๋ยนี่ต้องใส่ต้นฝนปลายฝนทุกปี
อืม ทีนี้เราก็ไถไถไปเรื่อยๆไถแล้วก็มันยางมันก็โตเองเพราะว่ามัน ดินมันร่วนซุยยังไง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มันดินมันก็จะดีปรับสภาพ
อืม
มันจะลำบากหน่อยแต่สามปีแรกนั่นแหละพอปีสี่ปีห้าโอเคมันไม่ค่อยนั่น
ดินดี ใช่ อ่า พอได้ถึงฤดูกรีดแล้วก็
พืชมัน วัชพืชไม่ค่อยมีปีสี่ปีห้า
ปีแรกๆได้ได้เจ็ดหมื่นได้แปดหมื่นนะปีแรกกรีดปีแรก
อ่าอ่า
อืม
แต่คนรุ่นไอ้ตะวางแกบอกว่า รุ่นแรกแกได้แค่ห้าพันเอง
อืม
คือราคามันต่างกันไง
สมัยนั้น ครับ
เอาราคา
ราคามันต่างกันครับ
ครับ แต่ แต่แต่กรีดที่แรกเนี่ยมันจะได้ประมาณแปดหมื่น
อืม
เขาบอกว่าได้เยอะนะกรีดครั้งแรก
แต่
มันมันมัน
ราคามันบ่ได้ส่ำ
เออแล้วก็ราคามันก็มันก็ดีด้วย
อืม
แล้วที่มาพักหลังก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
สมัยพวกท่านเปิดกรีดนี่ราคาสี่สิบแล้วสี่สิบห้าสิบแล้วพวกผมนี่ยี่สิบบาทเองยี่สิบสองบาทผมไปขายนู่น
ครับครับสี่สิบสามสิบกว่า ครับ
สิบแปดบาท
สิบแปดบาทอ่ะ ไปขายนู่นบ้านกรวดละหารทรายน่ะ
หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นหนึ่งแสนเป็นสองแสนเป็น สองแสนกว่าเป็นสามแสนน่ะแต่แต่ปีไหน
อืม
มันออกสะดวกน่ะ น่าจะถึงสามแสนแต่รวมบินไว้นะ
อ๋อ อืม
ตัวเลขตัวเลข
<laughs> ตัวเลข